นาฬิกาก็คือ สมาร์ทวอทช ตก น่าจะเป็นรุ่นเสี่ยวมี่ แบบนี้ สายออก เขียวนี้
สังโฆ โยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ หังสัมมาสัมพุทธัสส ติ อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
สารทิสัทธา
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพสา ติ โยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
ที่ได้เมตตามา